ไม่ตอนนี้คือแอนเป็นคนที่ จัดแจงการแต่งตัวของแกเพราะฉะนั้น เขาจะเขาจะยึด จากเราเป็นหลัก พยายามแต่งตัวให้มันแมทกับเรา อันไหนที่มันใส่แล้วมันดูไม่ดีแอนก็ไม่ให้ใส่ กางเกงยีนขาดอะไรเงี้ยหยุดค่ะสต็อปเลย ไม่ให้ใส่ คือว่าคันเหตุงานอยู่มาหาเขาจะโยก <laughs> มันก็ได้เหตุงานอยู่ไหม
ขอให้มันฮอดเวลาทำงานเถอะนะ